เปิดชีวิตล่าสุดท่านอ้น หลังกลับสหรัฐเข้าเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์แมดฮอคส์ จากกรณีที่ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ และท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรก ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยจำนวนมาก วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ และท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ก็เดินทางกลับสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ทั้งสองคนเดินทางมาที่ประเทศไทยได้ระยะหนึ่ง ทำกิจกรรมต่างๆมากมายในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งท่านอ่องก็กล่าวว่ามีความตั้งใจจะกลับมาประเทศไทยใหม่อีกครั้ง อยากเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์ของไทย หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญ พร้อมกับช่วยโรงพยาบาลศิริราช โดยท่านอ้นพี่ชายก็พร้อมสนับสนุน ล่าสุดนั้นท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ได้โพสต์อัปเดตชีวิต หลังจากที่กลับไปที่สหรัฐอเมริกาได้เข้าเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมแมดฮอคส์ ชาวไทยในอเมริกาที่นิยมรถฮาร์เลย์เดวิสัน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในสังคมไทยในอเมริกา พร้อมเผยให้เห็นสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส